ชีวิตคนเราเกิดมา ย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลง คงไม่มีใครที่จะแข็งแรง อยู่ได้ทุกเวลา หากว่าคุณคือหนึ่งคน ที่จำเป็นจะต้องใช้ยา สอบถามที่เราดีกว่า แล้วคุณจะปลอดภัยเรื่องยา ถามหาเภสัชกร จะบอกกับคุณทุกขั้นตอน ขอเพียงแค่คุณถามมา
สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วันที่ดีๆ เวลาที่ดีๆ เวลาที่วิชาชีพเภสัชกรรมของเราอายุครบ หนึ่งร้อย ปีพอดีนะครับ
รู้เรื่องยา ถามหาเภสัชกร จะบอกกับคุณ
ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านมายาวนานตั้ง หนึ่งร้อย ปี แต่เราก็ไม่เคยที่จะเหน็ดเหนื่อย เราไม่เคยที่จะท้อถอย เพื่อเฝ้ารอคอยแลกกับรอยยิ้มของประชาชนของเรา และวันนี้เราจะลองไปฟังเสียงสะท้อน หนึ่งร้อย ความคิดเห็น หนึ่งล้านดวงใจ เพื่อพัฒนางานเภสัชกรรมไทยสู่อาเซียนกัน เดี๋ยวตามผมไปเลยนะครับ
รู้เรื่องยา ถามหาเภสัชกร จะบอกกับคุณทุกขั้นตอน ขอเพียงแค่คุณถามมา ให้รู้เราอยู่ ตรงนั้นโรงพยาบาลและร้านยา
ทำให้การเข้าใจการใช้ยามันถูกต้องมากขึ้นนะครับ
อืม
ก็ก็คือมีคำแนะนำให้ประชาชนทั่วไป ได้ใช้ยาถูกต้องถูกถูกลักษณะตาม โรค อย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้
อืมประมาณนี้ในฐานะที่เราเป็นประชาชนคนหนึ่งเราอยากให้ เภสัชกรที่ดีในความรู้สึกของเราเนี่ยอยากให้เป็นแบบไหนเราอยากได้เภสัชกรดีๆเนี่ยเราอยากได้แบบไหนครับ เราอยาก
ก็คือ แนะนำแล้วก็ ยิ้ม แย้มแจ่มใส
คุณป้ารู้จักอาชีพเภสัชกรไหมครับ
อ๋อรู้รู้จักค่ะ
อาชีพนี้คิดว่ามีบทบาทยังไงต่อสังคมครับ
เออ จะเป็นในเรื่องของยานะคะเบื้องต้นพี่คิดว่าน่าจะเกี่ยวกับยา
ครับ
ยายาทุกอย่างนะคะ
ครับ
การใช้ยา อ่าที่ถูกต้องความปลอดภัยต่างๆค่ะ
ครับครับแล้วในความรู้สึกของคุณพี่อยากจะให้เอ่ออยากจะให้เมืองไทยชุมชนเนี่ย มีเภสัชกรดีๆเภสัชกรที่ดีเนี่ยที่คุณพี่อยากให้เกิดเนี่ยอยากให้เขาเป็นคนประเภทไหนเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออันดับแรกนะคะ
ครับ
หนึ่งแหละ ต้องมีความรู้ความรู้ต้องมาก่อนอันดับสองก็คือมีความรักแล้วก็ อ่าอยากให้อ่ะ คือดูแลดูแลคนด้วยด้วยใจแล้วก็ประกอบกับความรู้ความสามารถที่เรามีอยู่คือมันต้องควบคู่กันไป
สวัสดีครับ ผมนักศึกษาเภสัชศาสตร์ทศพลจันดีนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับในวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆกันครับว่า ในมุมมองของนักศึกษาแล้ว เขามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ เกี่ยวกับบทบาทของเภสัชนะครับ ต่อชุมชนนะครับ ว่าจะสามารถทำอะไรได้บ้างครับ เราจะมาเริ่มฟังความคิดเห็นนะครับ จากตัวแทนของเพื่อนนะครับ ในฝ่ายบริบาลเภสัชกรรมกันนะครับ
สวัสดีครับ เป็นตัวแทนของฝ่ายบริบาลเภสัชกรรมนะครับ ก็คิดว่าผมเห็นด้วยกับการทำงานเภสัชกรปฐมภูมินะครับ แล้วก็รู้สึกว่างานนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเภสัชกรนะครับ เพราะว่าการที่เราเนี่ยทำงานปฐมภูมิจะทำให้เราเนี่ยเข้าถึงผู้ป่วยได้อย่างแบบเข้าไปตรงประเด็นเลย แล้วก็ลดความเป็นแบบอุปสรรคระหว่างบ้านกับโรงพยาบาลนะครับ แล้วพอเราเข้าถึงปัญหาเนี่ยเราก็สามารถที่จะแก้ปัญหาผู้ป่วยได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนะครับผม
อ่าครับมาฟังอีกหนึ่งความคิดเห็นกันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะตัวแทนจากฝ่ายเภสัชกรรมบริบาลเหมือนกันนะคะก็คือคิดว่านอกจากทางทางด้านที่เพื่อนทางด้านโรคที่ผู้ป่วยที่เพื่อนพูดพูดไปแล้วเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องทางด้านคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ ก็คือเอ่อเภสัชกรของเราเนี่ยได้เปิดบทบาทและมุมมองทางด้านชุมชนเพิ่มมากขึ้นแล้วเราก็ต้องทำงานกับการคุ้มครองผู้บริโภคโดยการดูแลให้ผู้บริโภคเนี่ยได้การได้ใช้เครื่องอุปโภคบริโภคให้ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะขอบคุณค่ะ
อ่านะครับและนี่ก็เป็นตัวแทนของเพื่อนในสายบริบาลเภสัชกรรมนะครับ ต่อไปเรามาฟังความคิดเห็นนะครับของเพื่อนๆในสาย เภสัชอุตสาหกรรมกันครับ
ค่ะสำหรับฝ่ายเภสัชอุตสาหกรรมนะคะก็คือสิ่งที่ดิฉันอยากเห็นก็คืออยากที่จะเห็นเภสัชนะคะลงเข้าไปในชุมชนนะคะแล้วได้สอนทำผลิตภัณฑ์สุขภาพต่างๆนะคะที่แบบประชาชนทั่วไปสามารถผลิตขึ้นเองได้ง่ายๆค่ะอย่างเช่นยาหม่องยาสระผมน้ำยาล้างจานนะคะซึ่งนอกจากชาวบ้านหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยจะประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วนะคะอนาคตต่อไปอ่ะยังสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์เหล่านี้เป็นสินค้าโอท็อปประจำหมู่บ้านแล้วก็สามารถหารายได้เข้าชุมชนได้ด้วยค่ะและนอกจากนี้นะคะก็คืออ่าถ้ามีเหตุการณ์ภัยพิบัติอย่างเช่นเหตุการณ์น้ำท่วมนะคะคือทางฝ่ายเภสัชกรรมเรานะคะก็สามารถที่จะผลิตยารักษาโรคน้ำกัดเท้านะคะแจกจ่ายแล้วก็ช่วยเหลือให้กับประชาชนในชุมชนได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเห็นไหมล่ะครับว่าเภสัชกรมีบทบาทต่อชุมชนมากมายเลยนะครับและนี่ก็เป็นเพียงบางส่วนนะครับของความคิดเห็นของนักศึกษาต่อบทบาทของเภสัชกร
เนื่องในโอกาสร้อยปีเภสัชกรรม หนูเป็นผู้บริโภค ให้เภสัชกร ช่วย ดูฉลากของขนม แล้วก็นมที่พวกหนูหนูดื่มด้วยค่ะ ขอบ
ก็อยากให้คณะเภสัชกรมาให้ความรู้ในการใช้ยากับ ผู้คนในชุมชนเจ้า
กร มาแนะนำการใช้ถุงยางอนามัยในโรงเรียนครับ และอยากให้ แจกเยาวชนในโรงเรียนครับ เพื่อจะให้ ป้องกัน การติดต่อทางเพศสัมพันธ์
อยากให้เภสัชกรนะเจ้าไปให้คำปรึกษาในการใช้ยาแก่หมู่วัยรุ่นนะเจ้าเกี่ยวกับยาลดความอ้วนว่าใจ๊จะใดกินจะใดแล้วมีผลลัพธ์จะใดเจ้าว่ามีผลเสียนักก่อ เกี่ยวกับยาลดความอ้วน
อยากให้เภสัชกรเนี่ยค่ะสำหรับเภสัชกรนะคะก็อยากให้เภสัชกรเนี่ยค่ะลงไปดูแลประชาชนในชุมชนหรือว่าแบบชาวบ้านอะไรเงี้ยค่ะเผื่อว่าเขาจะมีปัญหากับยากับสุขภาพอะไรแล้วก็จะสามารถให้คำปรึกษาเขาได้แล้วก็ให้คำแนะนำดีๆกับเขาได้ค่ะแทนที่เขาจะเข้าไปหาหมอใช่บางทีอาจจะกลัวที่จะเข้า
อยากให้เภสัชอยู่ร้านยาตลอดเวลาค่ะ เวลาเราไปซื้อยาที่ร้านยาเราจะได้คำแนะนำ การใช้ยาที่ถูกต้องค่ะ
ส่วนมากที่เห็นเภสัชกรนะคะก็อยู่ตามโรงพยาบาลแล้วก็เปิดร้านขายยาตาม ในอำเภอเมืองหรือก็ตามชุมชนค่ะส่วนมากก็จะไม่เห็นในแบบตามออกพื้นที่ตามชุมชนนะคะที่ที่ที่หนูอาศัยอยู่นะคะค่ะ
อืม แล้วน้องอยากให้เภสัชกรทำอะไรเพื่อชุมชนเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ก็อยากให้เภสัชกรนะคะออกกระจายสู่ชุมชนมากขึ้นน่ะค่ะแล้วก็เผยแพร่ความรู้ในเรื่องของยาเอ่อ เพราะแบบว่าจะได้มีความรู้ในเรื่องนี้ชาวบ้านส่วนมากก็จะซื้อตามร้านของชำอย่างเงี้ยค่ะมันซึ่งมันผิดกฎหมายแล้วเราอยากให้แบบออกไปกระจายสู่ชุมชนแล้วก็ให้ความรู้ในเรื่องยามากขึ้นน่ะค่ะ
อืม
เพื่อเขาจะไม่ต้องซื้อหรือว่าอุดหนุนในสิ่
อ๋อ
ก็อยากให้เภสัชกรนะคะมามาช่วยให้ความรู้กับคนในชุมชนนะคะเรื่องเกี่ยวกับพวกยาชุดที่ชาวบ้านเขาชอบ ชอบซื้อมากินกันเองอะค่ะว่ามันมีประโยชน์หรือโทษ
มันมีพวกเกี่ยวกับกระแสของน้ำหมักเนี่ยครับมันเยอะมาก ก็เลยอยากให้เภสัชกรเนี่ยช่วยมาแบบ ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของน้ำหมักว่าตกลงมันมีประโยชน์หรือมีโทษอะไรกับกับการที่เรากินเข้าไป เพราะว่าเห็นหลายๆคนเนี่ยครับเขาก็บอกว่าน้ำหมักของเราเนี่ยมันช่วยรักษาโรคมะเร็งโรคเบาหวานอะไรได้เงี้ยก็คืออยากรู้ความจริงว่ามันจะทำอะไรได้บ้างเนี่ยครับ
จะบาน บริสุทธิ์กล้าหาญ จะบานในใจ สีขาว หนุ่มสาวจะไฟ แน่วแน่แก้ไข จุดไฟศรัทธา เรียนรู้ต่อสู้มายา ก้าวไปข้างหน้า เข้าหามวลชน ชีวิต อุทิศยอมตน ฝ่าความสับสน เพื่อผลประชา ดอกไม้ บานให้คุณค่า จงบานช้าๆแต่ว่ายังยืน ที่นี่ และที่อื่นๆดอกไม้สดชื่น ยื่นให้มวลชน
งานทั้งหมดไม่สามารถทำคนเดียวได้ เรามีเพื่อนพ้องน้องพี่มีกัลยาณมิตรมีศิษย์มีรุ่นพี่ช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาอันนี้ก็ต้องขอบคุณไปถึงคนที่ไม่ได้นั่งอยู่ในที่นี้ด้วยที่ให้ความช่วยเหลือ เหตุทั้งหมดที่ตั้งใจทำ เมื่อเราตั้งใจรับราชการเป็นครูนี่ถือว่าเต็มเป็นครู เป็นครูเราก็ต้องสร้างศิษย์ ให้ดียิ่งกว่าตัวครู นะครับ เราอยากให้ลูกศิษย์ของเราที่จบมาทุกคนเนี่ย เขาเป็นคนดี ของแผ่นดินสยาม ของแผ่นดินสยามทุกคนนะครับ ทำสัมมาชีพ ไม่เอารัดเอาเปรียบคนอื่น และไม่ให้คนอื่นเอาเปรียบ มีเหลือต้องแบ่งปัน เราไม่ได้สนใจการค้าขายที่ในเชิงธุรกิจเยอะแต่เราเชื่อว่าต้องมีการแลกเปลี่ยนกันนะขอให้ทุกคนมีกำลังใจ ยังคิดว่าเราจะไม่มีวันแพ้อะไรเลยถ้าเราชนะตัวเอง ชนะตัวเองนะคะ อาจจะมีเวลาที่เราอ่อนล้าท้อถอยแต่คิดว่าอยากให้กำลังใจ ทุกคน ทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี้ที่นี่มีภาคประชาชนตัวเล็กตัวน้อยเมื่อกี้ได้ยินเสียงเขาคุยเล็กๆนะคะเพราะว่า ในเบื้องหน้าที่มีความสำเร็จทุกอย่างมีเบื้องหลัง นะคะ ทั้งสิบท่านนะเขาเป็นเบื้องหน้า ครูสำลีนี่เป็นทัพหลังเรามีทัพหน้าเรามีทัพหลวงแล้วเรามีทัพหลังการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงสังคมต้องมีจังหวะก้าวเฉียเช่นนี้เราก็คงต้องช่วยกันร่วมกันเดินและอยากให้ กัลยาณมิตรที่นี่ทุกท่าน มีโอกาส ที่จะด้วย ช่วยกันทำสิ่งดีๆให้กับสังคมไทยเราสามารถเปลี่ยนแปลงสังคมไทยของเราไปสู่ สังคมที่ดีกว่าเพื่อเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนได้ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
สีขาว หนุ่มสาวจะไฟ แน่วแน่แก้ไข จุดไฟศรัทธา เรียนรู้ ต่อสู้มาอย่าง ก้าวไปข้างหน้า เข้าหามวลชน ชีวิต อุทิศยอมตน ฝ่าความสับสน เพื่อผลประชา ดอกไม้ บานให้คุณค่า จงบานช้าช้า แต่ว่ายังยืน ที่นี่